ที่นี่สีเหลืองสำโรงนะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อ สีเขียว เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อกัน เราลงมาจากบนชานชาลาสายสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ BTS สายสีเขียวค่ะ จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยนะคะ ทางออกที่3ไม่ยากนะคะเพื่อนๆบรรยากาศนะคะเราออกมาแล้ว อันนี้เป็นตู้สำหรับกดนะคะ เราจะไปที่ไหนเราก็กดนะคะ เราออกมาแล้ว ก็ยังมีผู้โดยสารเข้ามาเราเดินตามสกายวอล์กออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมสีเขียวค่ะ ขึ้น BTS สะดวกมาก ตรงนี้เป็นสกายวอล์กที่สั้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้พรุ่งนี้จะไม่ฟรีแล้ว เราก็ยังสามารถมาขึ้นมาเที่ยวกันได้นะคะ ระหว่างที่เดินอยู่บนสกายวอล์กเขาก็จะมีป้ายบอกตลอด สีเขียวไปทางออกที่3จ้ะ ถ่ายสีเขียวให้เพื่อนๆดูหน่อย ขบวนนี้เพิ่งออกจากสถานีสำโรง นี่บรรยากาศข้างล่างค่ะ เราอยู่บนสกายวอล์กนะคะ ฝนตกค่ะ แต่ดีว่าเป็นวันอาทิตย์ เย็นๆละ ไม่มีปัญหาการจราจรเท่าไหร่ ทางเชื่อมยาวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทางขวามือนี่แหละค่ะพอมาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกอีกนะคะ อ่านตามป้ายไปเลยผู้โดยสารใช้บริการเยอะค่ะ เราดูบรรยากาศข้างล่างกันนิดนึงนะคะ เราอยู่บนสกายวอล์ก ข้างล่างก็คือสามแยกนะคะ สีสันสดใสเราเพิ่งเห็นออกไปเมื่อกี้ขบวนหนึ่งไปอีกแล้วค่ะ ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยจะออกทุก3นาทีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ รางนะคะ และข้างล่างก็จะเป็นสกายวอล์ก จากสกายวอล์กก็จะเป็นพื้นระดับถนน เราเดินกันต่อค่ะ ไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลจะถึงแล้วสีเขียวน่าดีใจนะคะ ผู้โดยสารใช้บริการเยอะมากๆ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าพอจ่ายเงินแล้วเยอะไหม เชื่อว่าเยอะค่ะ อาจจะลดลงไป 20-30% ก็โอเคค่ะ เขาคงคิดที่จุดคุ้มทุนมาแล้วเนี่ย เรามาเขียว เรามาเหลืองต่อเขียวนะคะ เราจะเห็นเครื่องจำหน่ายตั๋ว เดี๋ยวเราก็ไปขอตั๋วเขาเลย ตอนนี้เขียวนะคะ จาก แบริ่งจนถึงเคหะยังฟรีอยู่เลยค่ะ ทีแรกเราก็ยังหวังนะคะว่า สีเหลืองทำไมฟรีแค่เดือนเดียว ขออีกเดือนอีกสองอีกสาม มากไปไหม แต่ปรากฏเขาเอาจริงค่ะ เขาเก็บเราแล้วล่ะ เขาให้เรา1 เดือนจริงๆ สีเขียวเนี่ยยังฟรีอยู่เลย เนิ่นนานเลยค่ะ เคหะถึงแบริ่ง แล้วก็รู้สึกจะเป็นเซ็นทรัลใช่ไหมคะ ถึงคูคต อันนี้บรรยากาศใน ห้องจำหน่ายตั๋วของ BTS สีเขียวค่ะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟ เราก็ กลับตัวขึ้นบันไดเลื่อน มาใหม่ๆอาจจะไม่คุ้นนะคะ หลงบ้างอะไรบ้าง วันนี้เรายังไปหลงที่สวนหลวงเลยแหละ เราจะไปซีคอนเราออกผิด เราไปพาราไดซ์เลย ก็ขอตั๋วเข้ามาใหม่ค่ะ แต่ถ้าจ่ายเงินแล้วไม่ได้ฟรีนะคะ วันนี้ยังฟรีอยู่ พรุ่งนี้จ่ายเงินแล้ว ขึ้นมาถึงบนชานชาลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอรถไฟกลับบ้านเลย เนี่ยค่ะ สีเหลืองต่อสีเขียว ง่ายนิดเดียวค่ะ โอ้ฟ้าสวยจัง อันนี้เราอยู่ที่สีเขียวนะคะ มองไปตรงนู้นค่ะ นู่น ตรงนู้นคือชานชาลาสีเหลืองค่ะ ที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อกี้ ใกล้นิดเดียวค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยรอรถกลับบ้าน เย็นวันอาทิตย์ โอ้ยลมเย็นชื่นใจฝนตกชุ่มฉ่ำโดยทั่วกันเลยค่ะ ฝั่งนู้นสีเหลืองออกไปแล้วค่ะ ฝั่งนี้สีเขียวมาแล้วค่ะ เคหะจ้า เดี๋ยวเราก็กลับขบวนนี้แหละ